โอเคครับผมก็กลับสวัสดี FC ชาวว่าวทุกคนนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเหลาปีกนะครับ ปีกบนปีกล่างสำคัญยังไง แล้วก็ มีคนถามมาเยอะมากว่าจำเป็นไหมต้องเหลาแบบว่าปีกบนอ่อน ปีกล่างแข็ง ปีกล่างอ่อน ปีกบนแข็ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายนะครับว่า มีผลไหมหรือว่าจำเป็นหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นว่าวผมยกตัวอย่างมาเฉยนะ เนี่ยหลายๆคนถามเนี่ยไอ้ปีกบนเนี่ย กับปีกล่างเนี่ยจำเป็นไหมว่าต้องเท่ากัน ผมบอกตรงนี้เลยว่า จะเหลาเท่ากันหรือปีกล่างแข็งกว่า หรือปีกบนแข็งกว่า อันนี้ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าเหลาให้มันเท่ากันดีที่สุดครับ เพราะว่า หนึ่งเลย อะไร ถ้าเราเหลาไม่เท่ากันใช่ไหม รูปทรงอ่ะมันก็จะไม่เหมือนกันไงก็คือปีกบนกับปีกล่าง ถ้ามันแข็งไม่เท่ากัน ทรงมันที่ออกมามันก็จะไม่สวยนะ มันก็จะแบบแปลกๆอ่ะมันจะรู้ได้ว่ามันจะแปลกๆแล้วก็ ถามว่ามีผลไหมผมมองว่าอาจจะมีผลแต่ว่าอาจจะมีไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าจะมีผลก็คือ ปีกไม่สวย แรกๆเลยปีกไม่สวย แล้วก็ถ้าจะบอกว่า ผมเจอหลายคนบอกว่าสูตร ทำปีกล่างแข็ง ปีกบนอ่อน ว่าวจะส่าย จริงๆแล้วอ่ะไอ้ที่บอกว่าปีกล่างอ่อน ปีกบนอ่อน ปีกล่างแข็งแล้วมันส่ายอ่ะมันเป็นเพราะว่า พอปีกล่างแข็งใช่ไหมน้ำหนักข้างล่างมันก็เลยหนัก มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าข้างล่างอ่ะแข็ง แล้วมันจะส่ายจริง ๆ แล้วมันไม่ได้เกี่ยวครับ มันอยู่ที่น้ำหนักครับ สาเหตุที่ปีกล่างแข็งช่วงล่างแข็งเนี่ยแล้วมันส่ายดีเป็นเพราะว่า น้ำหนักมันทิ้งตัวไปข้างล่าง เพราะว่ากึ่งกลางเรามันอยู่แค่ครึ่งตัว ถ้าตรงนี้เราเหลาแข็งแน่นอนมันต้องหนักอยู่แล้วถูกต้องไหม นี่คือเป็นที่มาของว่าเหลาปีกล่างแข็งว่าวส่ายจริง ๆ แล้วมันไม่เกี่ยว จริง ๆ แล้วมันอยู่ที่น้ำหนักครับผม อันนี้มันอยู่ที่น้ำหนักจริงๆ แต่ว่าความอ่อนความแข็งอ่ะ คือเราต้องทำให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันพอดีไม่ใช่ว่าให้มันแข็งหรือว่ามันอ่อนเกินไปนะครับ คือคำว่าพอดีอ่ะ มันจะคือเป็นพื้นฐานมาตรฐานเลย ถ้าอย่าง เราอยากได้ ว่าวปีกบนแข็งปีกล่างอ่อน ต้องถามว่าคุณจะเหลาอย่างนั้นไปเพื่ออะไร ถูกต้องไหม หรือบางคนบอกว่าอยากเหลาปีก อยากให้มันส่ายแล้วไปเหลาปีกบนอ่อน ปีกล่างแข็งตามสูตรเขา ถามว่าคุณอยากให้ว่าวส่ายจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องไปทำให้มันแข็ง ให้มันแบบสัดส่วนมันแข็งกว่ากัน เอาให้มันเท่ากันดีกว่า เพราะเวลาลมขึ้น เวลามันขึ้นไปจริงๆอ่ะ ปีกมันจะได้ support กันทั้งสองข้างนะครับ ข้างบนข้างล่าง แล้วก็คือถ้าอยากให้ว่าวส่ายมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าข้างล่างมันจะแข็งนะครับ ก็คือมันจะอยู่ที่น้ำหนัก ใช่ มันอยู่ที่น้ำหนักล้วนๆเลย แล้วก็ คือ เป็นไปได้คือเหลาให้เท่ากันเลยเพราะว่าข้างบนข้างล่างเนี่ย เวลาเราเอามาเขาเรียกว่าอะไรเอามาโค้งดูอ่ะ มันจะต้องเท่ากันทั้งสองด้านนะครับแล้วก็เราก็มาพลิกไม้ซ้ายขวา ให้มันเท่ากันทุกส่วนนะครับ ฉะนั้นก็คือ ถ้าจะเหลาข้างล่างแข็งต้องถามว่าคุณจะเหลาแข็งไปเพื่ออะไร ให้มันแข็งกว่าปีกบนเพื่ออะไร ถ้าคุณอยากบอกว่าอยากให้มันส่าย ไม่จำเป็นเหลาให้มันเท่ากันดีกว่า นะครับอันนี้ก็คือ จากประสบการณ์เลยนะไม่ใช่ว่าผมแบบไปดูสูตรมาแล้วไปนู่นนี่นั่นอันนี้คือจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ คือไม่ใช่ว่าเราจะเล่นอย่างเดียวแล้วก็จะตามสูตรโบราณเป๊ะ แล้วถามว่าโบราณถูกต้อง 100% ไหมมันเขาเรียกว่าเขาบอกต่อบอกว่าอย่างนี้ดีอย่างงู้นดีแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดไม่งั้นเขาจะมีการพัฒนามาทำไม ตามยุคตามสมัยใช่ไหม มันต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรมีการทดสอบมีการเช็คดูว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่ามันใช่หรอ ฉะนั้นผมตอบได้เลยว่าไม่จำเป็นต้องไปเหลาให้มันแบบ ข้างล่างแข็งข้างบนอ่อนหรือข้างบนอ่อนข้างล่างแข็งผมเน้นย้ำเลยว่าเหลาให้มันเท่ากันนะ เหลาให้มันเท่ากันเลย แล้วแต่ว่าจะเป็นส่วนทรงไหนแต่ขอเหลาให้มันเท่ากันดีที่สุดเชื่อผม คำว่ามาตรฐานยังไงมันก็คือมาตรฐานเนาะ ก็คือเหลาให้มันเท่ากัน ส่วนถ้าอยากเหลาให้มันแตกต่างแล้วคุณอยากลองดูอ่ะไม่มีว่าไม่ว่ากัน แต่นี่คือผมแนะนำนะครับผมแนะนำ ก็คือเหลาให้เท่ากันไปเลยเพราะว่า เวลาว่าวมันขึ้นน่ะ เนี่ยเราดูอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้ไงว่า ฝั่งไหนมันแข็งกว่ากันใช่ไหม แต่เวลาเรา เอาว่าวขึ้นลมไปลมแรงๆอย่างเงี้ยเวลา ว่าวมันโดนลมแรงๆอย่างเงี้ย นี่แหละ มันจะเป็นตัวชี้วัดว่า ฝั่งไหนมันอ่อนมันแข็งกว่ากันถ้ามองด้วยตาเปล่าเราก็เหมือนว่าวมันปีกเท่ากันนั่นแหละ แต่ถ้าเราเหลาไม่เท่ากันน่ะเวลาโดนลมแรงๆที่เวลาลมพายุแล้วว่าวมันหมุนนั่นแหละมันมีส่วน เหมือนกันนะครับสัดส่วนความแข็งของไม้ไม่เท่ากัน นั่นแหละประเด็นคือประเด็นสำคัญเลยก็คือเหลาให้มันเท่ากันเลย พยายามเหลาให้เท่ากันแล้วก็พลิกไม้ด้านซ้ายด้านขวาให้มันเท่ากันจะ บนหรือล่างก็คือสามารถประยุกต์ใช้ได้หมดขอแค่ให้มันเท่ากันนะครับแล้วก็มันจะได้ทรงที่สวยด้วยถ้าเราเหลาแบบ ถ้าสมมุติปีกล่างจะแข็งกว่าปีกบน เราก็ต้องมองว่า แล้วแต่ทรงเนาะถ้าบางที เราไปเหลาแบบพวกปีกโค้งใช่ไหม แน่นอนไอ้ตรงนี้มันแข็งได้อยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้มันยังไม่แบบมันไม่ได้เป็นจุดโค้งจุดโค้งอยู่ตรงปลายมันก็เลยไม่ค่อยมีผลให้เห็นมากแต่ถ้าเป็นพวกปลายแหลมพวก อะไรที่แบบว่ามันใช้ตรงนี้ช่วยด้วยอย่างเงี้ย มันก็คือมันจะผิดรูปนะเพราะว่าไอ้ข้างบนมันโก่งเยอะแต่ว่าข้างล่างมันไม่ค่อยโก่งเพราะว่ามันแข็งมันเหลาไม่เท่ากัน นั่นแหละประเด็นก็คือ เหลาให้เท่ากันเลย มันดีที่สุดนะครับเหลาให้เท่ากันดีที่สุดเลย อันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ สอบถามมานะครับว่าเหลายังไงเหลาแบบไหนเหลาเท่ากันมีผลมีอะไรเงี้ยคือสอบถามมาได้เลยนะครับใครมีข้อสงสัยตรงไหนคือ ถามมาได้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบให้ตามที่ผมเข้าใจแล้วก็ได้ทดลองทำมาตลอดนะครับแล้วก็ อาจจะเป็น ความคิดเห็นส่วนตัวหรือว่าใครที่คิดเห็นเหมือนผมก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้ใครที่เห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะครับก็แต่ละคนแต่ละอาจารย์ก็คือไม่เหมือนกันแต่ก็คือส่วนใหญ่แล้วผมอ่ะไม่ได้แค่ว่าเอาสูตรนู้นสูตรนี้มาทำอย่างเดียวผมทดลองทำแล้วก็วิเคราะห์มาด้วยแล้วก็เข้าใจอ๋อแบบ get ถ้าเรา get ทำทุกอย่างมันจะง่าย เหมือนทำเสียงธนูเหมือนกันถ้าเรา get ทุกอย่างง่าย ว่าวอยากได้สายแบบไหนถ้าเรา get เราเข้าใจการขึ้นของมันเข้าใจอาการเข้าใจทุกอย่าง เราจะทำมันง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นว่าวทุกอย่างเลย ถ้าเราเข้าใจว่าหลักการการใช้ลมตรงนี้มันดันนู่นนี่นั่น เราจะเข้าใจมันแล้วเราจะทำมันง่ายนะครับก็เหมือนผมทำว่าวควายหรือว่าวนกยูงอะไรเงี้ย ก็คือหลักการการขึ้นลมมันจะคล้ายๆกันแค่สัดส่วน มันก็เรามองด้วยตาเปล่าเราก็รู้แล้วว่าสัดส่วนมันเท่าไหร่มันไม่จำเป็นต้องเป๊ะ ขออย่างเดียวแค่น้ำหนักมันได้สัดส่วนมันเท่ากันนะครับ ทุกอย่างมันไม่ยาก ขอแค่ว่า เราเข้าใจนะครับ ก็ถ้าทุกท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ถ้าใครมีปัญหา เกี่ยวกับว่าวหรือว่าแบบอาการยังไงพี่ผมอยากเหลาอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรแบบ อาจจะเจอปัญหาที่ผมยังไม่เคยเจอ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้หรือว่าสอบถามกันได้เข้ามานะครับ ถ้าอันไหนที่เป็นประโยชน์เดี๋ยวผมจะทำคลิป มาบอกนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวด้วยแล้วก็ แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับก็คือผมจะ บอกตามความรู้สึกตามที่ผมเจอมานะครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมมีอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ